สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ดสามดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี สามแปดแปดโก ดอท คอม การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย คู่แรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับเซาท์แฮมป์ตัน เกมนี้ขอแนะนำทีมเยือน แม้เกมล่าสุดเจ้าบ้านจะชนะมาก็จริง แต่ก็เป็นเพียงชัยชนะในเกมที่สี่เท่านั้นในฤดูกาลนี้ ฟอร์มช่วงหลังก็ค่อนข้างแย่แพ้มารัวๆครับ ทางด้านทีมเยือนเองก็อาการหนัก สิบสี่ เกมหลังในลีกนั้นชนะนัดเดียว แต่เอาเข้าจริงๆ ฟอร์มในสนามไม่ได้ขี้เร ยังมีหือมีอือ รวมถึงทำได้ดีกว่าในหลายๆเกมครับ เพียงแต่ผลที่ออกมาไม่เป็นใจเท่านั้น ซึ่งการเจอกับทีมบ๊วยของลีก ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ เพราะหากยังไม่ชนะอีกแล้วก็ดูแล้วน่าเป็นห่วงจริงๆครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันในช่วงที่เหลือ แถมราคาที่ออกมาทางทีมเยือนต่อเพียงปอปอเท่านั้น มองว่ามีลุ้นที่เกมนี้จะบุกมาเฉือนเอาชนะได้ เพราะเกมรุกของทัพดาบคู่อาศัยอย่างเดียวคือการเล่นเกมวัดดวง เชื่อว่าอย่างแย่ทีมเยือนก็บุกมาเสมอครับ ไม่น่าถึงขั้นแพ้ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำเซาท์แฮมป์ตันด้วยความมั่นใจระดับสองดาว คู่ที่สองแฟรงก์เฟิร์ตพบกับสตุ๊ตการ์ทเกมนี้ขอแนะนำเจ้าบ้าน ทั้งสองทีมจะอยู่ในช่วงฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่เจ้าบ้านนั้นดูเหนือกว่า แม้เกมล่าสุดจะแพ้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าทำได้ดีกว่าคู่แข่งครับ ฟอร์มโดยรวมก็ดี กองหน้าก็ยิงไม่พัก ยิ่งเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้าน น่าจะถือครองความได้เปรียบเอาไว้ในมือพอสมควร และทางสตุ๊ตการ์ทเองช่วงหลังเก็บแต้มได้เยอะ ก็ต้องบอกว่าเจอกับโปรแกรมที่ไม่หนักนัก ยามเจอกับทีมกลางตารางท่อนบนมักจะไม่รอดออกมาครับ อย่างไรก็ตามผลงานในเกมเยือนปีนี้พวกเขาทำได้ดีกว่าในบ้านมาก ชนะได้ครึ่งครึ่งจากที่ลงเล่น แต่แฟรงก์เฟิร์ตเองในบ้านปีนี้ก็ยังไม่แพ้ใคร ยิ่งเกมนี้ราคาพวกเขาต่ออยู่เพียงครึ่งลูก มองว่าไม่ใช่งานยากเท่าไหร่หากเจ้าบ้านคิดจะชนะสักลูกหนึ่งก็พอครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำแฟรงก์เฟิร์ตด้วยความมั่นใจระดับสามดาว สนับสนุนโดย สามแปดแปดโก ดอท คอม เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่สาม ยูเวนตุสพบกับลาซิโอ เกมนี้ขอแนะนำทีมเยือน แม้ชื่อชั้นรวมถึงอันดับในตารางทางเจ้าบ้านจะเหนือกว่าก็ตาม แต่ใครๆก็รู้ว่าพวกเขาหมายมั่นกับบอลยุโรปมากกว่า เพราะโรนัลโดนั้นนับวันก็ยิ่งอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยิ่งทำให้โอกาสคว้าแชมป์ในรายการนี้ของพวกเขาดูยากขึ้นไปเรื่อยๆ โดยกลางสัปดาห์พวกเขาเพิ่งลงสนามมา แม้จะไม่เจอกับงานยากนัก แต่ติดอยู่ตรงที่ลาซิโอนั้นได้พักมาเต็มๆ จากปัญหาของโตริโนที่มาแข่งไม่ได้ ยิ่งกลางสัปดาห์ที่จะถึงทางยูเว่มีโปรแกรมรอแก้มือกับทางปอร์โต้ใน ยู ซี แอล อีก มองว่าเกมนี้พวกเขาไม่มีทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หลายคนคิดแน่นอน แล้วยิ่งการที่ลาซิโอไม่ต้องกังวลอะไร ลงเล่นอีกทีก็วันศุกร์หน้าเลย ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนมีดีเกินพอที่จะบุกมายันเสมอเป็นอย่างน้อยครับ และด้วยราคาที่เปิดมานั้นทางเจ้าบ้านต่อถึงครึ่งควบลูก มองว่าสุดๆเลยทางยูเวนตุสก็น่าจะชนะได้ลูกเดียวไม่น่าเกินนี้ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำลาซิโอด้วยความมั่นใจระดับหนึ่งดาว จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ดสามดาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ